นะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ไว้แกะ ขอบ คิ้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการแกะคิ้วนะครับ เราก็ใช้ตัวแกะนะครับ เป็นแบบพลาสติกนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นรอยกับตัวรถนะครับ แกะงัดงัดงัดนะครับ อันนี้ผมดึงไปแล้วนะครับ แล้วก็จะดึงออก ง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับ ดึงออกแล้วครับ ชิ้นข้างหน้าครับ stop ต่อไปนะครับ เราถอดเสร็จแล้วแล้วก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ คิ้วรีดน้ำของ Civic FD นะครับ ตัวนี้ตัวหน้านะครับ เป็นไกด์นำทางเป็นการติดตั้งนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับ ช่องเดิมนะครับ กดลงนะครับ